สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการใช้โปรแกรม smartbiz payroll หรือโปรแกรมเงินเดือนนะคะ ตาม case study ในหัวข้อที่ 4.4 ค่ะ พิมพ์รายงานนะคะ ไปที่รายงานที่ 2 นะคะ รายงานนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส 1-10 นะคะ ให้เราไปที่ Search Menu ค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ PSOCP2 ค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ รอสักครู่โปรแกรมจะปรากฏประเภทเอกสารรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบสำนักงานประกันสังคมนะคะ ให้เราระบุเดือน ปีที่ต้องการพิมพ์รายงานนะคะ คือ 02/2558 ค่ะ ระบุวันที่นำส่งเป็นวันที่ 15/02/2558 ค่ะ จากนั้นให้เรากดโอเคค่ะ ค่ะ ไปที่จอภาพนะคะ แล้วกด Print ค่ะ ค่ะ โปรแกรมจะปรากฏรายละเอียดการนำส่งเงินสมทบนะคะ จะเห็นได้ว่าใน case study เราจะมี 3 คนนะคะ คือนางสาวสุขใจเก่งมาก นายดีจริงแน่นอน นางสาวงามจริงดีพร้อมนะคะ อันนี้คือหน้าที่ 1 ค่ะ หน้าที่ 2 จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เรากด Escape ออกค่ะ Cancel ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการพิมพ์รายงานการนำส่งเงินสมทบประกันสังคม สปส 1-10 ค่ะ